สวัสดีครับนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูนัสเซอร์นะครับ วันนี้ครูจะมาอธิบายต่อเกี่ยวกับการหารทศนิยมนะครับ เดี๋ยวครูจะอธิบายเอาแบบฝึกหัดที่สามมาอธิบายนะครับ เป็นการเฉลยไปในตัวนะครับ เรามาดูเลยครับข้อที่หนึ่งนะครับ แบบฝึกหัดที่เราส่งครูนะครับ แบบฝึกหัดที่สามนะครับ มีอยู่สามข้อนะครับเนี่ยครับสามข้อนะ เดี๋ยวครูอธิบายทีละข้อไปเลยนะครับ เป็นการเฉลยไปในตัวนะครับ ข้อที่หนึ่ง ที่หนึ่งนะ โจทย์คือ สิบจุดสองสี่ หารด้วยสองเท่ากับเท่าไหร่นะครับ บางคนส่งมาทำถูก บางคนส่งมายังผิดอยู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการนะครับ วิธีทำนะครับ สิบจุดสองสี่ ใส่เครื่องหมายหารครับ ข้างหน้าเป็นเลข สอง เพราะฉะนั้น สูตรคูณที่เราจะต้องไปดูคือแม่เท่าไหร่ครับ แม่สอง ครูเขียนให้นะ อ่ะ แค่นี้นะครับ เรามาดูเวลาหาร หารทีละหนึ่งตัว ตัวแรกให้เราไปดูครับ แม่สอง ดูจากด้านหลังใช่ไหมครับ ตัวแรกที่เราจะต้องไปดูคือเลข เลขหนึ่งใช่ไหมครับ พอเราไปดูด้านหลังมีไหมครับ ไม่มี ไม่มี แต่ก่อนหน้านี้มันจะมีศูนย์อยู่ตรงนี้ คูณกันได้ศูนย์ สองคูณศูนย์ได้ศูนย์ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ศูนย์ได้ศูนย์ เอามาลบกัน ลบกันได้หนึ่ง ลบเสร็จดึงลงมาเป็นเลขอะไรครับ เลขสิบ พอเราดึงลงมาเราก็ไปดูต่อครับ ด้านหลังเป็นเลขสิบ มีไหมครับ มี ข้างหน้าเป็นเลขห้า ดูให้ดีนะ เพราะฉะนั้น สองคูณห้า ได้สิบ ลบ ลบกันได้เท่าไหร่ ดึงลงมา นะครับ เป็นสเต็ปเลย ลบ แล้วก็ดึงลงมา ก่อนที่เราจะไปหา มันจะมีจุดใส่จุดให้ตรงกันก่อนครับ ใช่ไหม หลังจากนั้นเราก็ไปดู ต่อ เลขสอง แม่สอง เลขสองมีไหมครับ มี ข้างหน้าเป็นเลขหนึ่ง นั่นคือสองคูณ หนึ่ง ได้สอง ลบ ลบกันได้เท่าไหร่ ดึงลงมา เป็นเลขอะไรต่อครับ เลขสี่ นี่ไงเลขสี่มีครับ ข้างหน้าเป็นเลขสอง สองคูณสองได้ สี่ ลบกันได้ศูนย์ ลบเสร็จดึงลงมา แต่มีอีกไหมครับ ตัวเลขตรงนี้ ไม่มีแล้ว ก็จบเพียงเท่านี้ครับ นี่เฉลยข้อที่หนึ่ง เพราะฉะนั้นข้อที่หนึ่งคำตอบก็คือ ห้าจุดหนึ่งสอง นะครับ อันนี้ข้อที่หนึ่งที่เราทำส่งครูนะครับ เรามาดูข้อที่สองครับ ข้อที่สองนะ ข้อที่สองเมื่อวาน โจทย์คือ หกสิบเอ็ดจุดห้าเก้า หารด้วย สาม เท่ากับเท่าไหร่ เหมือนเดิมครับ แสดงวิธีทำหารยาวนะครับ เขียนเครื่องหมายใส่ตัวเลขครับ หกสิบเอ็ดจุดห้าเก้า หารด้วยสาม เพราะฉะนั้นสูตรคูณ สูตรคูณข้อนี้คือแม่ แม่ที่สามนะครับ เราเอาสูตรคูณมาดูได้เลยครับ ใครที่ยังไม่ได้ สูตรคูณ สาม สาม หนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า สาม สี่ สิบสอง สาม ห้า สิบห้า นะครับ จากนั้นเรามาดำเนินการหาครับ แม่สาม ดูทีละตัว ตัวแรกที่จะต้องดูคือเลขหกครับ มีไหม มีพอดีครับ เลขหกข้างหน้าเป็นเลขสอง นั่นก็คือ สาม คูณสอง ได้หก จากนั้นเอามาลบ ลบกันได้เท่าไหร่เสร็จปุ๊บดึงลงมา ใช่ไหมครับ ต่อไปเลขต่อไปที่เราจะต้องไปดูคือเลขหนึ่ง แม่สาม เลขหนึ่ง มีไหม ไม่มี ไม่มี เพราะตัวที่เริ่มต้นคือเลขสาม เพราะฉะนั้นมันจะมีตัวข้างบนคือสามคูณศูนย์ได้ศูนย์ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือสามคูณศูนย์ได้ศูนย์ เอามาลบแล้วก็ดึงลงมานะครับ ต่อไปก่อนที่เราจะไปหารมันมีจุดใส่จุดให้มันตรงกันก่อนนะครับ หลังจากนั้น หลังจากนั้นเราก็ไปดูสูตรคูณต่อแม่ที่สามครับ เลขสิบห้า มีครับเลขสิบห้า นี่เลขสิบห้าข้างหน้าเป็นเลขห้าใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นมันก็คือสามคูณห้าได้สิบห้าลบกันได้ศูนย์ ลบเสร็จดึงลงมาครับเป็นเลขเก้า ก็ไปหาต่อครับ สาม เลขเก้า มีครับเลขเก้าข้างหน้าเป็นเลขสาม นั่นก็คือสามคูณสามได้เก้าลบกันได้ศูนย์ ลบเสร็จดึงลงมา แต่ดึงได้ไหมครับ ไม่มีแล้วเนาะ ตัวเลขไม่มีแล้ว เพราะฉะนั้นเสร็จเพียงเท่านี้ครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือเท่าไหร่ครับ คำตอบคือ สอง ศูนย์ ยี่สิบจุดห้า สาม ทำถูกไหมเอ่ย ของตัวเองลองตรวจดูนะครับ ต่อไปข้อสุดท้ายครับ ข้อที่สามที่ครูให้เมื่อวานข้อที่สาม โจทย์คือ สอง สาม สี่ สองร้อยสามสิบสี่จุดห้าห้า หารด้วย ห้า เท่ากับเท่าไหร่ มาดูวิธีทำกันครับที่เราทำส่งครูในสมุดลองดูว่าถูกไหมเหมือนกับครูไหมลองดูนะครับ เครื่องหมายหารครับ สอง สาม สี่จุดห้าห้าหารด้วยห้า แม่ไหนครับแม่ห้าแม่ห้านะครูไม่เขียนแล้วนะครับสูตรคูณจำแล้วนะไม่เขียนแล้วนะครับ ตัวแรก ตัวแรก เลขสองพอไปเราดูสูตรคูณแม่ห้ามีไหมครับเลขสองไม่มีมันเริ่มต้นที่เลขห้าใช่ไหมครับดูจากด้านหลังนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ ห้าคูณศูนย์ได้ศูนย์ลบกันได้สองลบเสร็จดึงลงมาเป็นยี่สิบสาม เนาะห้าสี่ยี่สิบห้าคูณสี่ได้ยี่สิบลบกันได้สามลบเสร็จปุ๊บดึงลงมา ห้าเท่าไหร่สามสิบสี่ห้าคูณหกได้ สามสิบลบกันได้สี่ลบเสร็จดึงลงมา ใช่ไหมครับก่อนที่เราจะไปหามันมี จุดก็ใส่จุดก่อน ห้าเท่าไหร่สี่สิบห้า ห้าเก้า สี่สิบห้าลบกันได้ ศูนย์ดึงลงมาคือเลขห้า สุดท้ายครับห้าหนึ่งห้าลบกันได้ศูนย์จบเพราะฉะนั้น ข้อนี้ตอบคือ สี่สิบหกจุดเก้าหนึ่ง นี่คือคำตอบสามข้อลองไปตรวจของตัวเองดูนะครับว่าที่ตัวเองทำมาถูกหรือผิดที่ส่งครูนะครับ วันนี้ วันนี้ ตัวอย่างตัวอย่างที่ครูแสดงวิธีทำเมื่อกี้ไม่ต้องจดนะครับเพราะว่าเราจดมาแล้วในแบบฝึกหัดที่สาม สิ่งที่ครูให้ทำวันนี้คือ แบบ ฝึกหัด ที่ ที่สี่แบบฝึกที่สี่นะครับครูมีอยู่สามข้อนะครับให้เราแสดงวิธีทำข้อหนึ่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสองจุดสองหารด้วยหกเท่ากับเท่าไหร่ ข้อที่สอง ยี่สิบเก้า จุดเจ็ดห้า หารด้วย เจ็ดเท่ากับเท่าไหร่แล้วก็ข้อสุดท้ายครับข้อที่สาม สามจุด แปดสามสอง หารด้วยสี่เท่ากับเท่าไหร่ นะครับวันนี้คลิปวันนี้นะครับตัวอย่างไม่ต้องทำไม่มีครับเพราะว่าครูเอาแบบฝึกหัดที่สามมา แสดงวิธีทำหาคำตอบให้เราดูแต่มีเฉพาะแบบฝึกหัดที่สี่นะครับสามข้อให้เราทำให้เสร็จนะครับแล้วส่งครูสรุปงานของครูตอนนี้มีอยู่แปดชิ้นนะครับแปดชิ้นคือตัวอย่างสี่ชิ้นสี่ครั้งกับแบบฝึกหัดสี่ครั้งนะครับแปดครั้งใครที่ใครที่ยัง ไม่ดำเนินการทำยังไม่ครบแปดนะครับ ครูให้วันสุดท้ายคือวันศุกร์นะครับ คือวันศุกร์นะครับ วันศุกร์นี้ครูจะ ให้คะแนน ตัวอย่างสี่ชิ้นกับแบบฝึกหัดอีกสี่ครั้งนะครับ หลังจากนั้น ครูจะไม่ย้อนหลังให้เราแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นใคร ที่ยังไม่ครบยังดำเนินการไม่เสร็จให้ทำให้เสร็จภายในวันศุกร์นะครับ วันนี้ครูจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ